เจคกำลังทำภารกิจเดี่ยวครั้งแรกสู่อวกาศบนยานอวกาศ KK5X ทุกอย่างพร้อมสำหรับการขึ้นบิน
3, 2,
3 2 1 และเรียบร้อย
1.
เขากำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศเมื่อเครื่องยนต์จรวดเริ่มพัง โชคดีที่เจคเป็นนักบินที่เก่งมาก เขาจึงสามารถจอดยานอวกาศบนดวงจันทร์ได้ ทันทีที่เขาลงจอด เขาพยายามโทรไปที่ฐานทัพอากาศของนาซาบนโลก แต่ระบบสื่อสารทั้งหมดพัง นั่นคือตอนที่เขาตระหนักว่าเขาติดอยู่บนดวงจันทร์และไม่มีทางแจ้งให้ใครรู้ได้ เจคเปิดชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน และนั่นคือตอนที่เขามีความคิดเหนือจริง เขาตัดสินใจก่อกองไฟบนพื้นผิวดวงจันทร์โดยใช้ไม้พิเศษที่ทนทานซึ่งนาซาส่งมาให้ ความหวังของเขาคือผู้คนบนโลกจะเห็นว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ แต่แผนของเขาไม่ประสบผลสำเร็จ วันเวลาผ่านไป และไม่มีใครตอบรับสัญญาณขอความช่วยเหลือของเขา ลองดูภาพนี้สิ คุณสามารถหาคำตอบได้หรือเปล่าว่าทำไมผู้คนบนโลกถึงไม่สนใจเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเจค ง่ายมาก เพราะชาวโลกสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้เพียงด้านเดียวเท่านั้น และน่าเสียดายที่เจคลงจอดบนด้านมืดของดาวเทียมของเรา ดังนั้นเลยไม่มีใครเห็นเขา สงสารเจคจัง ลูกเรือบนกระสวยอวกาศ SST-9 ประกอบด้วยคน 7 คน หลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน พวกเขาโต้เถียงกันว่าคนคนหนึ่งสามารถกระโดดบนวัตถุในอวกาศชนิดใดได้สูงที่สุด นักบินอวกาศแต่ละคนต่างก็เดาไปเรื่อย ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจทดสอบการคาดเดาดู แต่ละคนใช้ยานอวกาศของตนเอง และบินไปยังสถานที่ที่ตนเองเลือก บิลลี่บินไปยังดาวพุธ เอมิลี่บินไปยังดาวศุกร์ ริชาร์ดบินไปยังดาวเสาร์ เบกาบินไปยังยูโรปา อีวานบินไปยังดาวอังคาร ซาชาบินไปยังดวงจันทร์ของโลกของเรา และไบรอันบินไปยังดาวพลูโต คุณเดาได้ไหมว่าใครสามารถกระโดดได้สูงที่สุด กุญแจสำคัญในการตอบปริศนานี้คือแรงโน้มถ่วง วัตถุในอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงน้อยที่สุดจะทำให้นักบินอวกาศสามารถกระโดดได้สูงที่สุด โอ้ และอีกอย่างหนึ่ง ดาวเคราะห์จะต้องมีพื้นผิว มิฉะนั้นก็จะกระโดดไม่ได้ ดังนั้นไบรอันจะเป็นผู้ชนะการพนัน ดาวพลูโตมีแรงโน้มถ่วงน้อยที่สุดจากวัตถุในอวกาศทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ทำได้ดีมากไบรอัน นี่คือเช้าวันหนึ่งในอาณานิคมบนดาวอังคาร นักบินอวกาศอยู่ที่สถานีทำงานของตน พยายามหาวันที่แน่นอนที่น้ำบนดาวอังคารอยู่ในรูปของเหลว หัวหน้าภารกิจดร.บัคเกอร์สเปิดตู้เย็นเพื่อเก็บตัวอย่างสำคัญ เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าตัวอย่างนั้นหายไปแล้ว มันอยู่ที่นี่เมื่อ2 ชั่วโมงก่อน มันหายไปได้อย่างไร เขาตะโกน ไม่มีใครเข้าหรือออกจากห้องแลบในช่วง2ชั่วโมงที่ผ่านมา ดังนั้นคงเป็นคนในห้องปฏิบัติการที่ทำงานอย่างนั้นดร.บัคเกอร์สจึงตัดสินใจสืบสวนคดีนี้ด้วยตัวเอง แคสซี่บอกว่าเธอใช้เวลา2ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่หน้ากล้องจุลทรรศน์เพื่อพยายามหารูปแบบทางพันธุกรรมของตัวอย่างที่พวกเขาพบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โรซี่อ้างว่าเธอใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาในห้องงีบหลับ เพราะเมื่อคืนเธออดนอนตลอดคืน แคมบอกว่าเขากำลังซ่อมยานฟรีดอมที่พังไปเมื่อสัปดาห์ก่อนอยู่ เขากำลังพยายามซ่อมมอเตอร์ของยานอยู่ หลังจากสัมภาษณ์ทุกคนแล้ว ดร.บัคเกอร์สก็รู้ว่าใครเป็นคนเอาตัวอย่างไป คุณช่วยหาคำตอบให้หน่อยได้ไหมเป็นแคม เขาบอกว่าเขาใช้เวลาทั้งเช้าในการซ่อมรถ แต่ลองดูมือของเขาสิ มือของเขาควรจะสกปรก แต่กลับสะอาดมาก ไม่มีทางที่เขาจะมีเวลาล้างคราบจาระบีออกหรอกเอมี่ใช้เวลาหลายเดือนในการเตรียมตัวสำหรับการเดินทางในอวกาศที่ควรจะพาเธอออกไปนอกระบบสุริยะ เธอเป็นมนุษย์คนแรกที่พยายามทำจนสำเร็จ น่าแปลกใจที่เธอสามารถออกจากระบบสุริยะและลงจอดบนดาวเคราะห์ที่ไม่มีใครรู้จัก และในกาแล็กซีที่ไม่รู้จักได้ เธอเริ่มสำรวจเมืองและพลเมืองที่นั่น ชาวบ้านยิ้มแย้มและถ่ายรูปเธอ ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกอยากไปห้องน้ำ เธอเห็นประตู2บานที่น่าจะนำไปสู่ห้องน้ำหญิงและชาย และรู้สึกสับสน เธอพูดภาษาท้องถิ่นไม่ได้ และไม่สามารถถามได้ว่าประตูไหนสำหรับผู้ชายและประตูไหนสำหรับผู้หญิง โชคดีที่เธอได้พบกับโบ ไกด์ท้องถิ่นที่เข้าใจภาษาอังกฤษ อย่างไรก็ตามเขาพูดได้แค่ภาษาแม่ของเขาเท่านั้น เอมี่ควรถามคำถาม2ข้อใดเพื่อค้นหาประตูที่ถูกต้องเธอควรชี้ไปที่ประตูบานใดบานหนึ่งแล้วถามว่านี่คือห้องน้ำหญิงใช่ไหม จากนั้นเธอต้องจำคำตอบของโบและถามว่าฉันเป็นผู้หญิงใช่ไหม ถ้าโบพูดคำเดียวกันห้องน้ำที่เอมี่ชี้อยู่ต้องเป็นห้องน้ำหญิง และถ้าโบพูดคำอื่นห้องน้ำนั้นต้องเป็นห้องน้ำชายจอห์นออกจากโลกและมุ่งหน้าไปยังดาวเนปจูนมาเป็นเวลา 1,000 วันแล้ว เขายังมีเวลาอีกไม่กี่เดือนก่อนที่จะไปถึงที่นั่น แต่เขาเพิ่งพบว่าน้ำกำลังจะหมดลง ดาวเคราะห์ดวงต่อไปที่เขาจะผ่านคือดาวพฤหัส จอห์นเปิดระบบนำทางของเขาและตรวจสอบว่าเขาสามารถลงจอดบนวัตถุท้องฟ้าดวงใดได้บ้าง เพื่อพยายามเติมน้ำให้เต็ม ลองดูตัวเลือกของจอห์น คุณบอกได้ไหมว่าเขาควรอยู่ที่ไหนเพื่อตักน้ำ มาดูกันจุดจอดแรกที่ระบบนำทางบอกจอห์นคือคาลิสโต แต่ที่นั่นไม่มีน้ำ เช่นเดียวกับอามันเทีย ดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดของจอห์นคือการอยู่ที่ยูโรปา นักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่ามีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่ที่นั่น จูเลียและแซคเป็นลูกเรือเพียง2คนที่อาศัยอยู่ในสถานีอวกาศบนดาวเสาร์ในปัจจุบัน ทุกเช้าพวกเขาจะพูดคุยกันอย่างคลึกครื้นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เช้านี้พวกเขากำลังพูดคุยกันว่าดาวดวงไหนจะร้อนกว่ากัน ระหว่างดาวพุธหรือดาวศุกร์ จูเลียบอกว่าการอาศัยอยู่บนดาวพุธจะร้อนกว่าเนื่องจากดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า แต่แซคบอกว่าการอาศัยอยู่บนดาวศุกร์จะร้อนกว่าเพราะมีก๊าซระเบิดอยู่ในชั้นบรรยากาศตลอดเวลา ไม่ต้องพูดถึงภูเขาไฟที่ยังคลุกรุ่นอยู่มากมาย คุณบอกได้ไหมว่าข้อใดถูกต้อง แม้ว่าเรื่องนี้จะดูน่าประหลาดใจ แต่แซคก็พูดถูก ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์กักเก็บความร้อนเอาไว้ภายใน ทำให้อุณหภูมิในบริเวณนั้นสูงอย่างไม่สมเหตุสมผล บานาบี้เป็นนักบินอวกาศเดี่ยว เขาเดินทางไปทั่วจักรวาลในยานอวกาศของตัวเอง โดยไม่มีเพื่อนนอกจากช้างเลี้ยงของเขา เขาต้องการจะลงหลักปักฐานสักพัก แล้วรอจนกว่าเพื่อนช้างของเขาจะโตขึ้น เพื่อที่พวกเขาจะได้เดินทางต่อไป เพื่อนของเขาต้องอาบน้ำสัปดาห์ละครั้ง ดังนั้นบานาบี้จึงใช้ภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเพื่อช่วยเพื่อนช้างของเขาทำเช่นนั้น เขาเปิดระบบนำทางของยานอวกาศของเขา และดาวเคราะห์3ดวงก็ปรากฏขึ้น ดาวเสาร์ ดาวอังคาร และดาวพฤหัสบดี คุณช่วยบานาบี้เลือกดาวเคราะห์ที่ดีที่สุดที่จะเลี้ยงช้างของเขาได้ไหม เขาควรเลือกดาวเคราะห์ที่แรงโน้มถ่วงไม่แรงเกินไปใช่ไหม ดังนั้นเขาควรเลือกดาวอังคาร วิธีนี้จะช่วยให้เขาอาบน้ำช้างของเขาได้อย่างถูกวิธี